ไปต่อกันที่อาชีวะโชว์ผลงานผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษพร้อมสร้างการเรียนรู้สู่การมีงานทำค่ะ เรืออากาศโทสมพรปานดำรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการและพิธีมอบโล่และเกียรติบัตรโครงการอาชีวศึกษาเพื่อคนพิการประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยมีผู้บริหารระดับสูงและผู้บริหารสถานศึกษาเข้าร่วมพิธีที่วิทยาลัยเทคนิคบางแสนจังหวัดชลบุรี ด้านเรืออากาศโทสมพรปานดำรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวว่าสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของความเสมอภาคด้านการศึกษาจึงจัดตั้งศูนย์บริหารงานการศึกษาพิเศษอาชีวศึกษาและศูนย์การศึกษาพิเศษอาชีวศึกษาในระดับภาคพร้อมทั้งจัดตั้งศูนย์ส่งเสริมการจัดการศึกษาพิเศษจังหวัดเพื่อดำเนินการขับเคลื่อนการขยายโอกาสทางการอาชีวศึกษาให้เข้าถึงกลุ่มผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษได้ครอบคลุมทั่วถึงอย่างเท่าเทียม โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาชีวศึกษามีผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษเข้าถึงโอกาสทางการศึกษาเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีกทั้งขับเคลื่อนดำเนินงานส่งเสริมการฝึกอาชีพระยะสั้นสำหรับผู้เรียนและประชาชนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นจำนวนกว่า หนึ่งพัน คน และได้ขับเคลื่อนงานทางด้านวิชาการจัดทำมาตรฐานการศึกษาพิเศษอาชีวศึกษาคู่มือการดำเนินงานศูนย์การศึกษาพิเศษอาชีวศึกษาภาครวมทั้งได้จัดทำระเบียบคณะกรรมการส่งเสริมการจัดการศึกษาพิเศษสำหรับคนพิการว่าด้วยการจัดการอาชีวศึกษาและฝึกอบรมวิชาชีพสำหรับคนพิการพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศในราชกิจจานุเบกษาลงวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมประกาศคณะกรรมการส่งเสริมการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการเรื่องกำหนดหลักเกณฑ์อัตราและรายการที่ให้การอุดหนุนทางการศึกษาสำหรับคนพิการในระดับอาชีวศึกษา ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาสอศ.ได้ลดช่องว่างของการเข้าถึงโอกาสทางการศึกษาสร้างความเสมอภาคสร้างคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติและได้ร่วมสร้างความพิเศษให้เป็นพลังส่งต่อให้ผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษได้เข้าถึงโอกาสทางการอาชีวศึกษามีทักษะอาชีพมีงานทำเข้าสู่ตลาดแรงงานได้อย่างภาคภูมิและผลงานเชิงประจักษ์ที่ทุกสถานศึกษาได้นำมาจัดแสดงในโอกาสนี้เช่นผลิตภัณฑ์เครื่องหนังทำมือสาธิตและแสดงผลงานของผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษทางด้านร่างกายโดยศูนย์การศึกษาพิเศษอาชีวศึกษาภาคเหนือสองวิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่ การพยากรณ์ด้วยไพ่ยิปซี จากผู้เรียนที่มีความจำเป็นพิเศษทางด้านการมองเห็น และการนวดแผนไทย จากผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษทางด้านการได้ยิน โดยศูนย์การศึกษาพิเศษอาชีวศึกษาภาคตะวันออก วิทยาลัยเทคนิคบางแสน และผลงานชุดทดลองเรื่อง งานโซลาร์เซลล์และการประกอบแบตเตอรี่ ศูนย์การศึกษาพิเศษอาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือหนึ่ง วิทยาลัยสารพัดช่างอุดรธานี เป็นต้น ซึ่งปัจจุบันมีผู้ที่เรียนจบหลักสูตรและได้นำความรู้ไปประกอบอาชีพสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว จึงเป็นคำตอบที่เด่นชัดว่า อาชีวศึกษาเป็นการศึกษาที่สร้างโอกาส เข้าถึงทุกกลุ่มประเภทความต้องการจำเป็นพิเศษ มีความยืดหยุ่นสอดคล้องต่อการจัดการศึกษาที่เหมาะสมกับผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ พร้อมกันนี้ได้มอบโล่ให้กับศูนย์การศึกษาพิเศษอาชีวศึกษาภาคจำนวน สิบ แห่ง และเกียรติบัตรให้กับสถานศึกษาที่พัฒนาอาชีพระยะสั้น Upskill Reskill ให้กับผู้เรียนและประชาชนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษจำนวน สามสิบเอ็ด แห่งค่ะ